กินแต่เมนูแรกไปตลอดทั้งวันเลยนะคะ
อันไหนคือเมนูแรก อันนั้น
กับอันนี้
ไม่อยากกินอันนี้อ่ะ
เสียใจด้วยเธอต้องกินอันนี้อร่อยมากค่ะ
ลองกินไก่แบบ วาย ทู เค
สวัสดีค่ะเมจินะคะ วันนี้เมย์มี challenge ใหม่จะมาทำนั่นก็คือ eating only the first item on the menu in twenty-four hours นะคะแปลเป็นไทยก็คือเมย์จะมากินแต่เมนูแรกไปตลอดทั้งวันเลยนะคะ เวลาเราไปร้านอาหารมันก็จะมีเมนูใช่ไหมซึ่งเราก็จะสั่งแค่เมนูแรกเมนูเดียวเท่านั้น เมย์เริ่มตื่นเต้นแล้ว เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเมนูแรกของแต่ละร้านเนี่ยมันจะเป็นอะไรบ้าง ไป ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันจากมื้อเช้าของเราเลยค่ะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันที่เมนูแรกก่อนเลย มื้อแรกนะคะเมย์ก็จะสั่งบนแอป Delivery เราก็จะเลือกเป็นเมนูแรกที่เราเห็นของร้านที่เราจะกินเลยเมย์มีสิ่งที่เมย์อยากกินตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เมื่อคืนเมย์นอนไม่หลับเมย์ก็เลยถ่าย TikTok แล้วคนหน้า feed เมย์อะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อะคือกิน wrap ตอนตีสองเมย์ก็นั่งดู เออ มันน่าจะเป็นอาหารที่ trending อยู่ช่วงนี้นะ ที่เป็น wrap wrap แล้วก็ข้างในจะมีไส้เนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นผักนะคะ เมย์จะสั่งเป็นของร้าน Subway ละกันเฮ้ยแต่เมนูแรกมันจะเป็น wrap ปะเมนูแรกของเมย์เป็นอันนี้อ่ะ Chicken Slice Combo นะคะ อืมอยากกิน wrap อ่ะมันไม่ใช่ wrap อ่ะแต่ว่ามันน่าจะทดแทนกันได้ ถ้าเป็นเมนู wrap มันจะอยู่ล่างๆเลยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสั่งเซต combo นี้แล้วก็รออาหารมากันค่ะ
A few minutes later.
เย้ได้มาแล้วนะคะมาดูกันว่าได้อะไรบ้าง อันนี้เป็นน้ำอัดลมนะคะเฮ้ยเขามีอันนี้ให้ด้วยอะทุกคน คืออะไรอะเหมือนนักเก็ตว่ะลองชิม อ๋อเหมือนเป็นมันฝรั่งทอดเค็มๆอืมเค็มมากเลย อาจจะพอเขาส่งมาไกลแล้วมันเย็นแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อันนี้พระเอกของเราเป็นขนมปัง ข้างในเป็นแฮมนะคะ แฮมชีสแล้วก็ผัก ก็รสชาติเหมือนปกติ อันนี้เมย์เลือกเป็นซอสพริกนะ เมย์ไม่รู้ว่าซอสอะไรอร่อยอะปกติทุกคนกินซอสอะไรกันอะซองสุดท้ายนะคะเป็นคุกกี้หน้ามันนิ่มมากเลยอะหรือว่ามันร้อนแล้วมันละลายหรือเปล่าเมย์ไม่แน่ใจนะ ปกติมันต้องกรอบๆปะอันนี้มันน่าจะละลายแล้ว ก็เลยออกนิ่มๆหน่อย อันนี้เป็นรส dark chocolate นะคะ อืม ไม่เคยกินอะอร่อยอันเนี้ยอืมหวานหวานมันมันๆ เดี๋ยวเมย์จะไปกินให้เสร็จแล้วก็จะไปทำ challenge นี้ต่อกับเพื่อนของเมย์นะคะ วันนี้นัดเพื่อนไปแล้ว แต่เพื่อนก็คือยังไม่รู้ว่าเมย์จะทำ challenge อะไร เดี๋ยวเมย์ค่อยไปบอกหน้างาน ไป เดี๋ยวเราไปกันเลย
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เมย์มาเจอร้านแรกแล้วนะคะ ที่เราจะกินกันก็คือร้าน Starbucks นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมนูแรกของ Starbucks อ่ะจะได้กินอะไรนะคะ ทุกคนเมย์กำลังงงว่าอันไหนคือเมนูแรก อันนั้น
กับอันนี้คืออันนี้มันก็เหมือนเป็นภาพแต่ว่าถ้าเมนูจริงๆมันก็คือแบบอยู่ตรงนี้ปะ
หรอเธอว่าไง
ฉันว่านะ
เออฉันก็ว่าแผ่นแรก
ฉันว่าแผ่นแรกเอาเป็นแผ่น
ถ้าแบบเป็น number one จริงๆ คือต้องเป็นอันที่มันขึ้นว่า
รูปแรก
new อ่ะ เออ เมนูแรกของเราก็คือ Pistachio White Chocolate Frappuccino ซึ่งเป็นเมนูใหม่ด้วย เมย์ก็ยังไม่เคยลองกิน เอาเมนูแรกบนบอร์ดนั่นนะ
หมายเลขออเดอร์อยู่ที่สองสามเจ็ดนะเดี๋ยวเราไปรอซ้ายมือสักครู่ค่ะขอบคุณมาก
นี่ก็คือเมนูแรกของเรานะคะ ถั่ว white choc อะไรสักอย่าง มันมีถั่วเลยแบบข้างในถั่วเหมือนที่เขาปั่นแล้วมันไม่ละเอียดมากอะมันยังมีให้เคี้ยวๆเล่น อร่อยแล้วเสร็จแล้วเราจะไปหาขนมกันไปเดินดูกันนะคะว่าเมนูต่อไปจะกินอะไรตอนนี้นะเมย์ก็เดินมาเจอร้านที่สองแล้วนะคะร้านขนมนี่ไง
ก็เลยมาเจอร้านนี้
เจอแล้วอันนี้คือเมนูแรก Single
Basic Single Fluff
Fluffy ไม่อยากกินอันนี้อ่ะ
เสียใจด้วยเธอต้องกินอันนี้
โอ้ยเศร้าเดี๋ยวไปสั่งเมนูนี้กันเอาเมนูแรกอันนี้อะค่ะ
ครับ
ค่ะ ได้มาแล้วนะคะเมนูแรกของร้านนี้ก็คือแพนเค้กนะเป็นแพนเค้กที่เป็นแบบชั้นเดียวแล้วก็มีเป็นทานคู่กับไอศครีมกับวิปครีม
อืม
อืม มันนิ่มมากเลยอ่ะ ทุกคนมันเนื้อนิ่มมากเมื่อกี้ไม่ตัดมาก็คือมันร่วงเลย อืม
ละลายเลยปะ
อร่อยอ่ะละลายเลยแพนเค้กมันนุ่มมากคือเข้าไปในปากมันละลายเลยยังไม่ได้กินเลยละลายก่อน อืม
ก็ดีกิน
อร่อยไหมหอมมาก
หมดแล้วเนี่ยฉันแย่งกินคนเดียวเลย
ถือกล้องแป๊บเดียวคือหมดแล้วจะหมดแล้ว โอเคหลังจากที่เรากินแพนเค้กเสร็จนะคะร้านต่อไปที่เมย์จะมากินก็คือร้านขนมปังร้านนี้ Auntie Anne's นะคะเมนูแรก Original Pretzels เฮ้ยแต่เมย์อยากกินไส้กรอกอะ
ไม่ได้เธออดกินเธอต้องกิน
เอาได้เอาอันนี้ค่ะ
นี่มันน่ากินมากเลย
อยากกินอันนี้กับอันนี้
ว้าวอดกิน
นี่ หอมมากเลยอะ
ขนมเลขแปดของเธอ
เฮ้ยอร่อย อร่อยอ่ะ ไม่นึกว่าจะได้กินไส้กรอกไหมก็เลยเดินมาแต่จริงๆคือมันคืออันนี้ป่ะ original เมนูแรกแต่ส่วนใหญ่ร้านคือเขาจะเอาเมนู original ไว้อันแรกป่ะ
ใช่
เราก็เลยได้แต่อะไรที่เป็นแบบ original ของร้านเขาแต่ก็อร่อยดี เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกัน
โหยังไม่อิ่มอีกเหรอเนี่ย
ยังพักของหวานนะเดี๋ยวเรามากินของคาวกันร้านต่อไปที่เราจะไปก็คือ เค เอฟ ซี ค่ะเธอทายดิเมนูแรกคืออะไรของ เค เอฟ ซี
ฉันว่าเราจะเป็นไก่ original ที่ plain ๆตัวใหญ่
ไก่ original ฉันว่าน่าจะเป็นเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
เฮ้ย เค เอฟ ซี มันขายเบอร์เกอร์ด้วยเหรอ
เมเจอเมนูแรกแล้วมันคือ tender อะไรสักอย่างห้าสิบห้าบาทน่าจะเป็นไก่ไม่มีกระดูกปะสรุปสวยทายถูกเป็นไก่
มองไม่เห็น เห็นไหมฉันว่าเราจะเป็นไก่ original ที่ plain
ไก่ original ได้มาแล้วนี่เป็นไก่ไม่มีกระดูกจริงด้วยอุ้ยน่ากินอะ
อร่อยมากค่ะ
ลองกินไก่แบบ วาย ทู เค เฮ้ยเขาให้เยอะมากเลยยังเหลืออีกชิ้นหนึ่ง
แต่ในเมนูเขาเขียนสองชิ้นนะหรือว่าเขาแถมให้
เออเขาแอบแถมให้เพราะว่าเราสวย ใช่ ไปหาอะไรกินกันต่อมาดูกันว่าร้านถัดไปเราจะได้กินอะไรนะคะ แล้วก็ร้านต่อไปที่เราจะกินเราก็จะไปไหนคะ
เราจะไปกินตลาดตรงนี้มันจะเป็น
เป็นตลาด อ๋อเขามาเปิดบูธขายอาหารใช่ไหม
อุ้ย
มันมีทั้งอาหารแล้วก็มีแบบเหมือนของขายด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีอาหารอะไรบ้างนะคะเจอร้านที่ไม่อยากกินแล้ว แต่ว่าต้องดูก่อนว่าอันไหนคือเมนูแรก
นานา red bean
red bean นี่เมนูแรก red bean ถั่วแดง
เนทูล่าน่ากินนูเทลล่าดิเนทูล่าอะไรวะ
ไม่สวยเป็นอะไรสวยชอบเรียกว่าเนทูล่าตั้งแต่คลิปที่ไปเยาวราชด้วย
เนทูล่า
อ่านว่าอะไรนะ
เนทูล่าเนทูล่า
เนทูล่าจนแบบทุกคนในคลิปคือเข้าใจว่ามันคือเนทูล่า
มันเป็นการแบบว่าอยากเข้าสปอนได้เราจะได้พูดถูก
อ๋อโอเคเขาไม่ได้จ่ายเราก็เลยเรียกว่าเนทูล่าอ่ะเดี๋ยวเราเมย์จะสั่งเป็นไส้ถั่วแดง
ใช่
เอาถั่วแดงหนึ่งค่ะ เป็นขนมที่เมย์ชอบกินตอนเด็กมาก แต่โตมาก็คือไม่กินแล้วเพราะรู้ว่ามันอ้วน ได้มาแล้วนะคะอันนี้เป็นไส้ถั่วแดง โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะอ้ามันแบบกรอบมากเลย อืมอร่อยมากอืมแต่ว่ามีไส้ตรงนี้ไส้คืออร่อยมากหวานๆสรุปเราก็ได้ขนมจากงานนี้หนึ่งอย่างก็คือขนมปังปลานะคะ
ดูกรอบมาก ฉันว่าเราไปกินปลาจริงๆกันไหม
ปลาร้า
ปลาร้า
ปลายุทธปลายุทธปลายุทธ อุ้ย
ปิดช่องเลยค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้กินอะไรเป็นข้าวเที่ยงนี้
ปลาจริงๆอันนี้เราได้กินปลาจริงๆละ
เย้กินปลา
เมื่อกี้ก็กินแล้วไงปลาแป้งอะ
มันไม่ฉลาดขึ้นเลยนะ เดี๋ยวเมย์จะไปหาร้านที่เป็นปลาจริง ๆนะคะ แล้วก็ไปดูกันว่าเราจะได้กินอะไร โอเคทุกคนสรุปเมย์ก็มากินซูชิสายพานนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสั่งเมนูแรกของทุกๆเพจกัน ก็มาดูกันว่าแต่ละเพจเนี่ยเมนูแรกจะเป็นอะไร แล้วเมย์ก็จะกดสั่งหมดเลย เริ่มจากหน้านี้ก่อนนะ เมนูแรกคือมากุโระแล้วก็หน้านี้เมย์จะเอาเป็นราเมงซุปปลามากุโระกับไก่รสโชยุ เมนูแรกของอันนี้ก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายนี่อันนี้ด้วยปลาหมึก กุ้ง เอ้าคืออะไรอะสั่งเยอะไปเหรออ๋อน่าจะสั่งเยอะไปนะเท่านี้ก่อนรอบที่สองก็จะเป็นอันนี้ อันนี้ อันนี้ อาหารมาแล้วนี่อันแรกนะคะ ที่เราสั่งมา น่าจะมาจากหน้าของทานเล่นนะ เป็นเฟรนช์ฟรายเห็นเขาบอกว่าเฟรนช์ฟรายที่นี่อร่อยกว่าซูชิอีก เฮ้ย อร่อยมาก มาร้านซูชิแต่กินเฟรนช์ฟรายมันเป็นเมนูแรก น่าจะเป็นทูน่าปะไม่กินทูน่าไม่เป็นอ่ะ ให้สวยกินให้ดูแล้วกัน
ทูน่า
มากุโร่ปะ
แต่ชอบเอาปลาจิ้มก่อนแล้วก็ ค่อยมาวางที่ข้าวไม่งั้นข้าวมันจะร่วงลงไป
แล้วมันก็จะเค็มๆอ้าม อร่อยมากเลยค่ะ อีกอันนึงมาแล้ว อันนี้น่าจะเป็นหอยเป๋าฮื้อสด หมึกสด กุ้งหวาน อันนี้คือหมึกสด อันนี้คือเป๋าฮื้อสด
ส่วนคนนี้ก็สดเหมือนกันค่ะ
สดหรือสด
สด
อ่ะเดี๋ยวเมย์จะมาลองกินอันแรกที่เมย์สั่งมาบ้างแต่สีเหมือนแซลมอนเลยพอจิ้มซอส
ใช่มันเหมือนแซลมอนเลย มันก็เป็นปลาแซลมอน
อืม อร่อย
เราอยู่
แต่เมย์ชอบกุ้งหวานที่นี่กุ้งหวานอร่อย อันนี้อีกอันหนึ่งที่เมย์สั่งมา อันนี้น่าจะเป็นราเมงนะคะ อู้ นี่เป็นราเมงนะคะ ที่อยู่ในหน้าแรกของหน้าราเมง
โอเคค่ะ และนี่ก็คือ หนึ่ง วันของการกินแต่อาหารเมนูแรกทั้งวันนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นท้าทายดีนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะได้กินอะไรนะคะ แล้วก็บางอย่างที่เรากินในวันนี้ไม่เคยคิดว่าจะได้กินมาก่อน แล้วก็ถ้าใครอยากให้เมย์ลองกินอาหารเมนูที่ สอง เมนูที่ สาม เมนูที่ สี่ หรือเมนูถัดๆไปนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกเมย์ได้นะคะ เดี๋ยวเมย์ต้องไปแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้เมย์นะคะ บ๊ายบาย